สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนเหนือดวงรายวันกับดิฉันอาจารย์เปียกเนตรศิวะประจำวันพุธที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กาแฟดีและเด่นดังตอนนี้ต้องอาคีคอฟฟี่กาแฟกาแฟพริกนะคะรสชาติความเผ็ดร้อนที่คุณดื่มได้ต้องทานพร้อมกับไส้กรอกสารพัดความอร่อยไส้กรอก เค แอล ดี ที่คุณห้ามพลาดและต้องลองเท่านั้นค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้แล้ว กฎเกณฑ์ของการอยู่ร่วมกันให้เกิดความสุข ไม่ใช่เรื่องยาก พยายามทำจิตใจให้ผ่อนคลาย อย่ากังวลค่ะเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง จะจุนเจือและเยียวยาด้วยรอยยิ้มของคนรอบข้าง เริ่มต้นจากรอยยิ้มของคุณเองก่อนนะคะอาจารย์ถือว่าดีที่สุดค่ะเรามาดูสิคะว่ารอยยิ้มของคนเกิดวันจันทร์จะก่อให้เกิดอะไรได้บ้างสำหรับวันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่ราชครู คุณได้ไพ่อุตสาหะ และ ไพ่เคหา ราชครูอุตสาหะเคหา บ่งบอกถึง ความพยายามความมุ่งมั่น ในการที่คุณจะถ่ายทอดวิชาความรู้ ให้กับคนรอบข้างให้กับคนสังคมรอบข้างหรือแม้กระทั่งการผลักดันให้คนในสมาชิกในครอบครัวของคุณเนี่ยได้รับรู้หรือเรียนรู้ ในเรื่องของการทำสัมมาอาชีพ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่เชื่อเถอะค่ะ การมอบสิ่งดีๆโดยเฉพาะยิ่งการ ทำมาหากินการสอนให้เขารู้จักหาเงินสอนให้เขารู้จักการเลี้ยงชีพอันนี้ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่คุณมอบให้กับเขาเหล่านั้นอย่าท้อค่ะอาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะวันถัดไปสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คุณได้ไพ่ยานังคุณได้ไพ่กัมมะและคุณได้ไพ่ทุกขตะ ยานังกัมมะทุกขตะบ่งบอกถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณทำมาล้วนแล้วมาจากแรงจูงใจ บางภาวะอาจจะเกิดจากแรงผลักดัน ทั้งดันทั้งเข็นให้มันเกิดขึ้นแต่ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า มันเหมือนกับไม่มีอะไรดีขึ้นในชีวิตคุณเลยเหมือนกับผลักดันไปก็ไม่ได้มีคุณค่าหรือไม่ได้แตกต่างจากชีวิตเดิมๆที่มีอยู่ อาจารย์อยากให้คุณมองย้อนกลับสักนิดหนึ่ง ถามตัวเองอีกครั้งว่าสิ่งที่คุณทำคุณทำถูกต้องไหมแล้วคุณทำแบบไหนคะ ถ้าคุณพยายามเต็มที่แล้วคำว่าทุกขตะ จะไม่เกิดขึ้น นั่นหมายถึงคุณอาจจะพลาดบางจุดและคุณอาจจะต้องทำเพิ่มเติมในบางเวลานะคะสู้ๆค่ะเวลานี้ค่ะเรามาดูสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คุณได้ไพ่สัจจะ คุณได้ไพ่ภูมิปาโลและไพ่มรณะ สัจจะภูมิปาโลมรณะสำหรับคนเกิดวันพุธแล้ว แน่นอนค่ะตามสิ่งที่เราต้องทำในสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราคาดหวัง มันเป็นเรื่องดี แต่มีมรณะมากำกับมันหมายถึงว่าการรับผิดชอบของเรา ภาระของเราในเร็ววันนี้อาจจะจบแล้วค่ะเรียกว่าหมดภาระหมดหนี้สินหมดการรับผิดชอบแต่จะมาจากไหนคะ อันดับหนึ่งมรณะในที่นี้อาจารย์ให้คุณค่าของการเดินทางหรือการโยกย้ายถิ่นฐานเพราะฉะนั้นอาจจะเรียกว่าเราอาจจะย้ายจากถิ่นหนึ่งไปสู่อีกถิ่นหนึ่งหรืออาจจะเป็นการจบสิ้นในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บรักษาหายนะคะ ค่ะสำหรับตอนนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์พบกับอาจารย์ในช่วงถัดไปตอนนี้ขอแวะเบรกทานกาแฟก่อนนะคะค่ะ
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า ห้า หก ห้า
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะคนเหนือดวงรายวันของวันพุธที่สามสิบมิถุนายน ในวัน พฤหัสนี้ท่านได้ไพ่อะไรคะ โอเคใบแรกคุณได้ไพ่เพชฌฆาต ใบที่สองได้เทสตรีใบที่สามได้สมณะ เพชฌฆาตเทสตรีสมณะ หมายถึงเวลานี้ในการทำงานของคุณในช่วงของการแสวงหากำไร ในช่วงของ การที่เรากำลังเฟ้นหาธุรกิจบางอย่าง ที่ผ่านมาคุณอาจจะต้องตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วน แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วในอดีตมันกลับกลายเป็นผลดีของคุณในปัจจุบัน เพราะว่ามันทำให้คุณกลายเป็น เพียงหนึ่งแต่ผู้เดียวในธุรกิจนั้นๆหรือเป็นผู้ครอบครอง section ที่ใหญ่ที่สุดในตลาดก็ได้ค่ะนะคะถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แลดูเหมือนรีบร้อนกระทันหันอาจจะได้รับคำตำหนิติเตียนจากคนรอบข้างแต่ตอนนี้มันส่งผลให้เห็นแล้วค่ะว่าคุณตัดสินใจไม่พลาดค่ะแล้วมาดูวันถัดไปสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์คุณได้ไพ่ อำนาจนะคะ ราชาและ การกินี อำนาจราชาการกินีเป็นไพ่ของคนที่เกิดวันศุกร์ จะหมายถึง การที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ ต้องมีฐานรองรับที่ดี แต่ในฐานรองรับที่ดีเนี่ยคุณละเลยเรื่องบางเรื่องไปหรือเปล่าเพราะฐานของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ การกินีมาอยู่ในส่วนของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นแสดงว่ายังไม่เกิดเพราะฉะนั้นคุณยังมีเวลาย้อนคิดย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปทบทวนว่าสิ่งที่คุณทำมีข้อผิดพลาดตรงไหน ทำฐานของคุณให้มั่นคงขึ้นกลับไปแก้ไขในจุดที่มันผิดพลาดแล้วคุณจะไม่มีคำว่าเสียใจค่ะ ในวันถัดมาสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์มาดูสิคะว่าต้องระวังหรือทำอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกค่ะเป็นสุภะใบที่สองเป็นวิริยะและใบที่สามเป็นโภคะ สุภะ วิริยะและโภคะของคนที่เกิดวันเสาร์หมายถึง ความขยัน ที่คุณทำมาเรื่อยๆที่คุณทำมาตลอด จนกระทั่งติดเป็นนิสัย มันทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเรียกว่ากลายเป็นเรื่องจิ๊บๆกลายเป็นเรื่องเบาๆสำหรับคุณและในอนาคต คุณรู้ไหมคะ คุณอาจจะเป็นเจ้าของกิจการและเรียกว่าเป็นบุคคลที่เรียกว่าร่ำรวยที่สุด ร่ำรวยจนคนอื่นเขาอิจฉา มีมุม มีชาแนลดีๆมีโอกาสดีๆได้เหนือคนอื่นอีกมากมาย อย่ามัวแต่อิจฉาคนวันเสาร์สำหรับคนที่เกิดในหลายๆวันที่อาจารย์กล่าวถึงมา เลียนแบบเขาสิคะทำตามแบบเขาสิคะขยันแบบเขาค่ะนะคะแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณคาดหวังเช่นกัน มาดูวันสุดท้ายคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณจะได้ไพ่กรุ สหชะ สมบัติ นั่นหมายถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ช่วงนี้อาจจะต้องอยู่กับคนหมู่มากนิดนึง จากในอดีตที่คุณเก็บตัวจากในอดีตที่คุณยังไม่เคยก้าวออกมาเพราะอาจจะไม่มีเวลาหรือเรียกว่างานรัดตัวตลอดเวลาแต่ณวันนี้แล้วกลับกลายเป็นว่า คุณมีเวลาที่จะก้าวออกมาจากห้องเล็กๆมีเวลาที่จะก้าวออกมาสู่โลกใหม่ ซึ่งคุณจะทราบได้ทันทีเลยว่าคุณ เป็นหนึ่งในคนที่มีคุณสมบัติครบถ้วน เพราะอะไรคะ เพราะตรงนี้คุณสมบัติที่คุณมีกำลังจะถูกเปิดเผยต่อสาธารณชน อย่ามัวแต่เก็บตัวค่ะมีดีบางครั้งก็ต้องอวดมีดีบางครั้งก็ต้องเอาออกมาแสดงนะคะและก็วันนี้ อาจารย์เปี๊ยกเนตรศิวะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะในวันถัดไป กับดิฉันอาจารย์เปี๊ยกเนตรศิวะอย่าลืมค่ะกาแฟดริปที่ตอนนี้อินเทรนด์และฮอตฮิตมาแรงอัคคีคอฟฟี่แล้วก็ อาหารว่างแสนอร่อย เค แอล ดี ไส้กรอกปรุงสำเร็จมีทุกรสชาติที่คุณต้องการค่ะสวัสดีค่ะ
วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้นเผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ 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 เก้า ห้า หก ห้า